สวัสดีครับอ๋องนอนแมวนะครับ วันนี้จะมาไกด์วิธีการเก็บ buff แมลงรูปแบบต่างๆ ของอาวุธพลองแมลงในภาค Wilds หลังจากที่ได้ลองเล่นใน beta test นะครับ ซึ่ง buff แมลงมันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการใช้ท่า Rising Spiral Slash นะครับ หรือท่าควงๆเมื่อกี้ที่เห็นไปเนาะแต่ว่าจะยังไม่ลงพวก combo ต่างๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นคลิปน่าจะยาวมากนะครับ แต่จะคุยเรื่อง buff แมลงอย่างเดียว หลักๆเลยคือเราต้องให้แมลงครับไปเก็บไปตอดตาม part ต่างๆของมอนแล้วเก็บ buff มาให้เราเนาะจะเก็บมาทีละสีก็ได้ หรือเก็บทีเดียว 2 สี หรือเก็บทีเดียว 3 สีก็ได้ แล้วเอามาส่งให้ตัวเรา มันจะมี buff แดง buff ส้ม buff ขาว ถ้าเกิดว่าเราได้ buff แดงแล้วเนี่ยเราจะสามารถกด O ค้างแล้วชาร์จได้ แล้วพอปล่อยมันจะกลายเป็น descending combo นะครับ แต่ถ้าเราได้ครบ 3 สีเนี่ยไอ O ชาร์จของเราเนี่ย เวลาเรากด O ค้างแล้วชาร์จแล้วพอปล่อยเนี่ยมันจะกลายเป็นท่าชื่อว่า strong descending combo แล้วหลังจากจบท่า strong descending combo เนี่ยเราสามารถกด L2 กับ O มันจะกลายเป็นท่า rising spiral slash ไอ้ท่าควงๆได้ แต่ทีนี้ มันไม่ได้มีแค่ที่พื้นอย่างเดียวครับ พอเราได้ buff ครบ3สีเราอยากสามารถไปเล่นกลางอากาศได้คือกระโดดขึ้นไปเนาะกด R wall ขึ้นไปเสร็จแล้วชาร์จ กด O ชาร์จ แล้วพอกด O อีกทีหนึ่งมันจะกลายเป็นท่า strong descending thrust นะครับ มันจะทิ่มลงมา แล้วมันจะหมุนหมุนเหมือนท่า strong descending combo เลยเป็นแอนิเมชันเดียวกัน แล้วถ้าเรากด L2O เนี่ย มันจะเกิดเป็นท่า rising spiral slash ขึ้น ซึ่งเป็นท่าควงควงควงเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะทำ damage เยอะๆเท่ๆ แล้ว buff แมลงของเราครับมันจะหายออกไปหมดเลย ซึ่งจริงๆมันหายตั้งแต่เราเริ่มกดแอนิเมชันเลยนะ พอหายเป็ดเสร็จปุ๊บ หน้าที่เราก็คือต้องไปเติม buff นี้กลับมาครับ พอเติม buff นี้กลับมา เราก็จะสามารถวน loop ประมาณนี้ได้ แต่ระหว่างนี้เราสามารถทำ combo อื่น ๆได้นะ แต่ว่าถ้ามีจังหวะก็สามารถใช้ท่านี้แล้วก็ เก็บแมลงกลับมาได้ ซึ่งมันมีวิธีหลักๆอยู่ประมาณ 6 วิธีนะครับ เท่าที่ผมลองหามา วิธีแรกก็คือ เก็บแบบภาคเก่าเนาะใช้ harvest ยิงแมลงไปดึงแมลงกลับ หรือเราสามารถอยู่บนนกก็ได้วิธีที่2ครับอยู่บนนกแล้วเก็บมาเลย หรือวิธีที่ 3 เราอยู่ใน focus mode แล้วโจมตี มันจะการมีเป็นการมีแมลงตามไปด้วยเหมือนโยโย่แล้วเราจะได้ buff กลับมา วิธีที่ 4 ชาร์จนะครับชาร์จแล้วก็ harvest แล้วก็วิธีที่ 5 ปิดแผล ก็คือถ้ามอนมีแผลอยู่แล้วเรากด L2 R1 มันจะไปทำการปิดแผลเนาะแล้ววิธีที่ 6 ก็คือใช้ไอ้ Spiral Rising Slash นี่แหละเอาผมเขียนผิดเนาะ โอเค ทีนี้วิธีแรกครับก็คือวิธีแบบภาคเก่าเลยกด R2 สาม R2 สามเหลี่ยมเป็นการยิงแมลงออกไปโดนที่ part ต่างๆ ภาคนี้คือถ้าเรากด R2 ค้างไว้เนี่ยแล้วเล็งไปที่จุดไหนมันจะเห็นว่าถ้าเรายิงแมลงไปเราจะได้ part ได้ buff สีไหนมานะครับแล้วพอ R2O เนี่ยเราจะเรียกแมลงกลับ อันนี้เราจะทำได้เรื่อยๆเลยแล้วเราจะได้ buff ทีละสี แต่ ระยะเวลาในการบินของแมลงมันจะเป็นหลอดด้านซ้ายบนเนาะถ้าหลอดมันหมดแมลงก็จะบินไม่ได้จะอยู่กับเรานะครับ วิธีที่ 2 ก็คือเราสามารถอยู่บนนกแล้วกดสามเหลี่ยมเลยพอกดสามเหลี่ยมปุ๊บ เราก็จะปาดอาวุธออกไปแล้วแมลงก็จะบินไปด้วยโดน part ไหนแมลงก็จะเก็บ buff สีนั้นกลับมาให้เรานะครับ อย่างอันนี้ สมมติผมจะเล็งหัวแล้วก็กดสามเหลี่ยมปั๊บ ก็จะได้ buff แดงกลับมานะครับ อันนี้วิธีที่ 2 ส่วน วิธีต่อไปครับวิธีที่ 3 คือมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรา มันจะทำไประหว่างที่เราตีปกติ หรือว่าไปตีอยู่กลางอากาศได้ คือถ้าจะลงรายละเอียด combo เนี่ยในคลิปนี้น่าจะไม่ทันแน่ๆว่าท่าไหน ต่อเนื่องเป็นท่าไหนได้บ้างแต่หลักๆมันจะเป็นปุ่มสามเหลี่ยมกับปุ่ม O นี่แหละพอปุ่มสามเหลี่ยมกด O ปุ๊บถ้ากดระหว่างนั้นถ้าเรากด L2 ไปด้วยเนี่ยมันจะอยู่ใน focus mode นะครับแล้วพอเรากดสามเหลี่ยมอ่ะเนี่ยมันก็จะปาดขึ้นไปแล้วแมลงมันก็จะวิ่งไปเป็นเหมือนโยโย่ แล้วเราก็จะได้กลับมา มันจะมีแค่ท่าเดียว คือกดวงกลม ถ้ากดวงกลมเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ต่อเนื่อง combo อะไรมันชื่อว่า wide sweep อะครับ ท่านี้จะไม่สามารถทำโยโย่ได้ แต่ว่าท่าอื่นเนี่ยสามารถเป็นแมลงโยโย่วิ่งวิ่งออกไปแล้วเก็บ buff กลับมาได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าอาจจะเป็นระหว่างต่อ combo ก็ได้ พอเรากดค้างไว้แล้วพอแมลงมันกลับมาเราก็สามารถใช้ท่าต่อไปแล้วมีแมลงโยโย่ออกไปให้เราได้นะครับ อันนี้ให้ดูเนาะ ก็สามารถใช้ท่าอะไรก็ได้เลย ยกเว้นท่า wide sweep นะครับ กด O เฉยๆหรือจริงๆเราอยู่ข้างบนอากาศ เราโดดขึ้นไปกลางอากาศแล้วเรากด L2 แล้วโจมตีเนี่ย ก็สามารถมีแมลงปาดออกไปแล้วเก็บ buff กลับมาให้เราได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ focus mode แล้วก็วิธีที่ 4 คือชาร์จนะครับ ก็คือกด L2 R2 โทษทีแล้วสามเหลี่ยมค้างไว้ มันจะชาร์จ พอก้นพลองแมลงเป็นสีเป่งๆอย่างเงี้ย มันจะยิงแมลงออกไป แล้วแมลงจะพุ่งไประหว่างเนี้ย แมลงจะสามารถเก็บ buff ได้ 3 สีเลย ถ้ามันผ่าน part ที่เป็นสีต่างๆของมอนได้ครบอะครับ ถ้าสังเกตก็คือตรงตัวรูปแมลงด้านซ้ายบนมันจะกลายเป็นมันจะเปิดตูดออกมาแล้วเก็บทีเดียว 3 สีแล้วกลับมาได้เลยท่านี้คือดีมากนะครับ แล้วก็ท่าที่ 5 ครับ คือเวลามอนมีแผลแดงๆขึ้นหรือหลังหลังมอนใช้ท่าใหญ่เนาะมันจะขึ้นแผลแดงๆ เรากด L2 เป็น focus mode แล้ว R1 มันจะเป็นท่าปิดแผลนะครับ มันจะยิงแมลงไปอันนี้แรงแล้วก็เท่มากเหมือนกัน แล้วก็แมลงที่บินกลับมาเนี่ยจะได้ buff ครบ 3 สีเลยครับ ซึ่งท่านี้สามารถสมมติเป็นแผลกลางอากาศอย่างนี้ก็ทำได้นะ เนี่ยอันนี้ในคลิปให้ดูสมมุติว่าอ่ะเราใช้ท่า descending combo เนาะแล้วก็ spiral slash ขึ้นไป แล้วมีแผลบนปีก ผมก็บินขึ้นไป เก็บจากปีกแล้วก็ยิงแบบนี้แมลงที่กลับมาก็จะได้ครบ 3 สีเหมือนกัน นะครับ หรือว่าอันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งก็เหมือนกัน ก็คือมีแผลอยู่ที่หัวรอไว้แล้วล่ะ แล้วก็อยู่กลางอากาศอยู่แล้วก็ปิดแผลจากกลางอากาศปั้ง โอเค แมลงที่กลับมาก็จะได้ buff ครบ 3 สี นะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายก็คือเราใช้ไอ้ท่า rising spiral slash นี่แหละ แต่ว่าไปใช้โดน part ต่างๆของมอนครบ ถ้าโดน part ต่างๆของมอนครบระหว่างหมุนเนี่ย แมลงมันก็จะเก็บ buff กลับมาให้เราครบได้เหมือนกัน นะครับ โอเค นี่เป็น 6 วิธีนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวมาลองดูใช้งานจริงนะครับ อันนี้ผมชาร์จยิงไปก่อนนะ ชาร์จยิงแล้วเก็บมาแต่ปรากฏว่าได้ไม่ครบทุกสี ขาดสีแดง ผมก็เลยโยโย่เอาสีแดงที่หัวกลับมานะครับ คือเราสามารถผสมได้นะ คือสมมติเราเล็งแล้วล่ะ แต่ปรากฏว่ามันมาไม่ครบอ่ะเราก็พลิกแพลงเอาใช้โยโย่ใช้ชาร์จ ใช้ท่าต่างๆ ผสมเพื่อให้เก็บ buff ได้ครบ 3 สีแล้วก็สู้นะครับอย่างเมื่อกี้เก็บมาไม่ครบก็ไปชาร์จยิงที่ท้องได้สีเหลืองมาอีก ประมาณนี้ครับ โอเคแล้วจะทำให้เราเนี่ย chain ท่า spiral ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยว combo น่าจะยังไม่แนะนำในคลิปนี้นะเพราะว่ามัน combo มันละเอียดมากเลยของพลองแมลงเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าปล่อยท่านี้ได้เรื่อยๆเลี้ยง buff แมลงได้เรื่อยๆ ก็น่าจะพอเล่นได้อยู่นะครับอันนี้ขาด2เนาะก็ไปโยโย่ที่หัวเก็บเอาแดงกลับมา โอเค เดี๋ยวอันนี้ให้ดูไกด์เป็น ที่เล่นแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้ภาคเยอะ อ๋อแล้วก็ไอ้ท่า Strong Descending Combo ครับมันจะมีที่กด O ค้างไว้เนี่ยมันสามารถชาร์จได้2ระดับนะซึ่งไม่ว่าระดับ1หรือระดับ2อ่ะก็สามารถต่อด้วยท่า Rising Spiral ได้ทั้งคู่นะครับ อันนี้ปิดแผลเพื่อเก็บ ไม่ครบก็ไปเอาที่ท้องต่อนะครับ ไอ้ท่าชาร์จนี่มันดีเหมือนกันนะคือถ้าชาร์จถูกจุดก็คือทีเดียวได้ครบ3สีเลย ไฟแรกนะครับต่อเนื่องยาวๆประมาณนี้ก็จะมี buff ใช้ตลอดแล้วก็ spiral ขึ้นไปได้ตลอดลงมาก็ยืนพื้นได้ขึ้นบนได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกช่วง fight หนึ่งที่ก็จะมีการปิดแผลเพื่อเก็บ buff ได้รัวๆนะครับ อันนี้มีเก็บ spiral แล้วเก็บได้ครบเลยก็มีเหมือนกัน แต่ผมเองก็ยังหาจุดยืนไม่ถูกเหมือนกันนะบางมอนบางก็ต้องไปค่อยๆหาทีละตัวเนาะอันนี้เห็นแผลแล้ว spiral ขึ้นไปก่อนไปเก็บที่ปีกปุ๊บ จับปีกได้แล้วก็ยิงนะครับก็จะกลับมาครบ3สี ตีต่อ ต้องบอกว่า buff 3สีจำเป็นมากนะครับสำหรับภาคนี้คือถ้าเป็นภาคเก่าๆเนี่ย combo ต่างๆแค่มีแดงกับขาวเนี่ยก็สามารถทำ combo ได้ครบแล้วแต่ว่าภาคนี้ถ้าต้องการแบบ เปลี่ยน moveset เพื่อให้ combo ต่างๆมันครบเนี่ยจำเป็นต้องมี3สีจริงๆเพราะฉะนั้นพยายามแบบเก็บ buff 3สีให้ได้ด้วยวิธีทั้ง6ที่บอกมานะครับหรือถ้าจริงๆถ้าเล่นกับเพื่อนคือผมไม่แน่ใจเล่นกับเพื่อนหลายๆคนก็พยายามแบบขอเพื่อนว่าให้เราเป็นคนปิดแผลละกันเพราะว่าเราปิดทีนึงเราได้แมลงกลับมา3ตัวเลยแต่อาวุธอื่นจริงๆมันก็อาจจะต้องไปแย่งๆกันเนาะบางอาวุธเขาก็ปิดแผลแล้วมันเหมือนได้ประโยชน์อะไรบางอย่างกลับมาเหมือนกันก็ต้องคุยกันดีๆแต่ถ้าโซโล่ก็คืออ่ะเราได้ปิดแผลเองอยู่แล้วก็หาจังหวะปิดแผลหาจังหวะ ชาร์จเก็บ buff หรือหาจังหวะโยโย่เอาให้แมลงเอา buff กลับมาให้เราให้ดีๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ก็ของผมเองก็จริงๆไม่ได้ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เล่นพองแมลงเก่งถึงขั้นว่าเป็น speedrunner อะไรขนาดนั้นแต่ก็พยายามฝึกอยู่นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจให้ทำคลิป combo ละเอียดของพลองแมลงก็บอกมาได้เดี๋ยวจะลองพยายามทำดูนะครับว่าท่าต่างๆมันต่อเนื่องกันยังไงบ้างแล้วพอเปลี่ยนโหมดแล้วมันใช้ท่าอะไรยังไงได้บ้างนะครับวันนี้ก็ไกด์ไว้ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวไว้ภาคหลักมาก็มาเล่นด้วยกันได้ครับขอบคุณมากครับ
I set a trap. Excellent work. That's another quest complete.